สวัสดีค่ะเซลเอ็มพาชมรถ Toyota Alphard คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ตัว HV รถปี 2018 ค่ะ มองหารถนั่งสบายนะคะ รถผู้บริหารรถครอบครัวนะคะ เชิญทางด้านนี้เลย เบาะแบบมิกกี้เมาส์นะคะ เบาะไฟฟ้าค่ะ รอบคันถือว่ารอยน้อยนะคะ ค่ะก็มีสลูปนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 195,418 กิโลเมตรนะคะ 195,418 กิโลเมตร ราคาพิเศษไปเลยค่ะกับรถ Toyota Alphard เครื่อง 2.5 HV นะคะ ราคา 1,496,000 บาทค่ะ 1,496,000 บาท รถจอดที่สาขาเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับลูกค้าซื้อเงินสดนะคะ ราคานี้เรารวมแวตแล้วไม่มีบวกแวตเพิ่มค่ะ ชมรถได้ทุกวันนะคะเซลเอ็มทำงานทุกวัน ปี 2018 แท้ค่ะ มองหารถประหยัดน้ำมัน รถผู้บริหารรถครอบครัวนั่งสบายนะคะ ราคาพิเศษนะคะ 1,496,000 บาทค่ะสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ